ในโลกของการทำงานโดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนนะคะ ก็ต้องมีบอสหรือเจ้านายเป็นสำคัญใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรา บริหารงานโดยไม่มีหัวหน้าล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น มาดูเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับในการทำงานที่ไม่มีหัวหน้าค่ะ
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เขาบอกว่าในการทำงานที่ไม่มีหัวหน้า นั่นหมายความว่า ทุกคนคือผู้นำค่ะ หลักการก็คือการหมุนเวียนบทบาท โดยการให้ทุกคนลองมาเป็นผู้นำในแบบฉบับของตนเองนะคะ เซลโกดินได้กล่าวไว้ใน The Carbon Almanac Network ว่า ครั้งหนึ่ง เขาได้สังเกตการจัดแถวการบินย้ายถิ่นฐานของฝูงห่านแคนาดาค่ะ พวกมันจะตั้งแถวบินเป็นตัววีนะคะ และที่มันน่าแปลกใจก็คือ หัวหน้าฝูงไม่ได้บินนำเป็นหัวขบวนตลอดไปค่ะ แต่พวกมันสลับตำแหน่งกันเป็นหัวแถวนะคะ เพื่อเป็นการทุ่นแรงให้บินทางไกลได้สำเร็จทั้งฝูงนั่นเองค่ะ ในเหตุการณ์นี้ถ้าเทียบกับการทำงานก็คงกล่าวได้ว่าเป็นการผลัดการรับผิดชอบการเป็นผู้นำนั่นเองค่ะ และไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งใดนะคะ ก็สามารถนำแนวทางนี้ไปปรับใช้ได้เสมอนะคะ ดูหลักการสำคัญหรือเคล็ดลับนะคะ ในการทำงานที่ไม่มีหัวหน้า ประกอบไปด้วย ข้อที่1ค่ะ การดึงคนให้มีส่วนร่วม People สำคัญมากนะคะ ดังคำกล่าวที่ว่าสามัคคีคือพลังค่ะ การทำให้ทุกคนในทีมรู้สึกว่า ตนเองเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะ สำหรับกระบวนการสร้างความสำเร็จ จะช่วยสร้างแรงจูงใจในการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สร้างสัมพันธภาพที่ดี สร้างความเชื่อมั่น และอันหนึ่งอันเดียวนะคะ ก็คือความเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 2. Purpose มีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ เป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยทำให้การทำงานราบรื่นนะคะ แม้ว่าทุกคนจะเป็นนายของตัวเอง หรือทำงานต่างหน้าที่กันนะคะ แต่ก็ยังสามารถสร้างความสามัคคีในการทำงานได้ค่ะ เปรียบดังเช่นฝูงห่านของแคนาดานั่นเองค่ะ พวกมันมีเป้าหมายเดียวกันนะคะ เป้าหมายนั้นก็คือการย้ายถิ่นฐานไปยังพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ มากขึ้น เป้าหมายนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญในกำหนดการทิศทางนะคะ เป็นเป้าหมายทิศทาง ให้ห่านทุกตัวในฝูงรู้หน้าที่ของตัวเองและมุ่งมั่น เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จด้วยเป้าหมายเดียวกันค่ะ 3. เพรสชื่นชมคนทำงาน ทุกเบื้องหลังความสำเร็จ ย่อมเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าค่ะ และความเสียสละทั้งร่างกายและก็ใจนะคะ คำชื่นชมเปรียบเสมือนน้ำหล่อเลี้ยงที่ช่วยเพิ่มความชุ่มฉ่ำ ให้กับหัวใจของคนทำงาน นอกจากนี้นะคะ จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจแล้ว ยังช่วยลดสถิติการลาออกพนักงานได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ 4. แพลตฟอร์ม ปรับรูปแบบการทำงานค่ะ ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้ามาก ผู้นำควรมีความรู้ในการเลือกใช้ประโยชน์จากเครื่องมือสื่อสารรูปแบบใหม่ๆนะคะ เพื่อสร้างประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานให้กับทุกคน สามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้นะคะ Work from anywhere นั่นเองค่ะ ผ่านเครื่องมือสื่อสารออนไลน์ที่ทันสมัย และข้อสำคัญนะคะ จะเป็นการช่วยลดเวลา ค่าใช้จ่าย และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตให้กับทุกคนในฝ่ายค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 Process มีกระบวนการทำงานที่ดี ผู้นำคือคนที่มุ่งเป้าหมายไปข้างหน้านะคะ เพื่อให้คนอื่นได้เดินตามค่ะ การเปิดโอกาสให้ลูกทีม ได้ลองมาเป็นผู้นำบ้าง และมีโอกาสแสดงฝีมือบ้าง จะเป็นกลยุทธ์หนึ่งนะคะ ที่ช่วยให้มีความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นได้ และไอเดียใหม่ๆในการทำงานค่ะ นอกจากได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงแล้วนะคะ ยังได้ใจพนักงานอีกด้วยค่ะ เรียกว่ายิงปืนนัดเดียว ได้นกหลายตัวทีเดียวนะคะ นี่คือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยในการเป็นผู้นำที่มีภาพสูงขึ้นนะคะ เคล็ดลับการทำงานที่ไม่มีผู้นำค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast